จริงดิ ตอนมาดักยิงดิโอ้โหตายห่าเสียแล้ว เออ
เขาไปกับไอ้ป้อง
ตอมดูดิตอม
มาละมาละมาละ เพิ่งเลิกเรียน เพิ่งเลิกเรียน มาช้า
มีมีมีเจ็บแล้วไอ้เหี้ยกูก็เจ็บ
เจ็บก็เจ็บ
โดน
ออมนำหน้าดิปืนเร็วกว่า
โอ้เร็วด้วยนะ เฮ้ยเดี๋ยวเขาชวนไอ้ไอ้เข้าห้องคุยบอก
เออชวนไอ้ไอ้มา ต่อไปเขาจะปั๊มกับไอ้ไอ้แล้ว
เฮ้ยเล่นด้วยกันดิเล่นด้วยกันดิไอ้ให้ไอ้เล่นด้วยกันดิ
เออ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 เคเคเค ปั๊มเหมือนเดิมทำดีแล้วเราอะ
เร็วเร็วเร็ว
คิดแต่ต้องนำหน้า
ไม่มามาแล้วอาจารย์ระวังด้วยอาจารย์
มามา
โอ้ยเป็นหวัด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้กูไม่เลยชวนคุย
เดี๋ยวใจเย็น
โอ้เย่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 
เลยไปเลยแตงโมแตงโมคิวแล้ว ไปเลยอาจารย์นำหน้ามาแล้ว
เจ็บไม่แบ่งเลย
เขาชวนไปแล้วมันบอกแป๊บนึง
โอ้ยอาจารย์ละ
อาจารย์ยิงก่อนไม่ใช่เหรอวะ
เออ
อาจารย์ผมยิงก่อนแต่อาจารย์ละผม ทำดีละอาจารย์
แค่ชนะก็พอละอีหนู คราวนี้เฮียบุกเร็วนะจ๊ะ
ได้แล้ว อะไรค่ะ
เฮ้ยเอ๊ะดันดันดันเต้ยได้ระวัง
อาจารย์
ไอมาแล้วไอมาแล้ว
นี่อุตส่าห์เปิด
ไอ
พี บีไอ
มาแล้ว
ซีมาเลย
แท่นลูกศอกหน่อย
ว่า
โอ้โหพูดเป็นตุกเลยยกเว้นในป่านในป่านไม่พูดอะ
พูดดีรีพูดดีรี
มันพูดแล้ว
อยู่ห้องลึกเต้ยระวัง
เออ
อาจารย์ระวังหัว
ทำอะไรกันนะ
เล่นพีบีให้บอกเอ้ยไปอยู่แคนเดียวกันดิใครว่างอ่ะไปเชิญมาเข้าแคน
ได้
ไม่
ได้
หน่วยบาเลต
ว่า ฉันว่าเราอยู่
มาเลย
ตอนนี้ไหม
มาเลย
ว่า จะ
เดี๋ยวรอก่อนอย่าเข้าพีบี
ว่า
ใจเย็นๆ นะ
ห้าทุ่ม
บ้า
อย่าลืมแอด
เออเออเดี๋ยวค่อยไปแอดกันเดี๋ยวเข้าก่อน เออเออ
ข้ามกำลังหนีวะ
หนีมันก็บ่รอดหรอก
เฮ้ยมาสามแยกแล้ว
พูดซะแบบมาสิบตัว
นี่มาสำแยกแล้ว
ถ้าคิดว่าจะเคลียร์ได้ก็
เย้
เลยอาจารย์ไปแผนเดิมอาจารย์อาจารย์
ค่อย
เดี๋ยว
อาจารย์บ่ไหวละบุกเร็วนะเฮีย
ไปเลยอาจารย์บุกเร็วเลย
ใคร
จานบุก
เดี๋ยวผมตาม
ขายยาคู
เขายังไม่ได้เข้าเลย
อยู่ก่อนอยู่ก่อนระเบิด
โอ้มึง เป็นเรื่องอะไรกับยาคูเนี่ยไอ้
พอห้องอยู่เยอะแล้วก็ แหลก
โอ้
แล้วมันก็หนวกหูมาก
โอ้
โอ้โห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 โอ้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 
นี่เป็นแซนต้าขายถั่ว เมื่อวานอะอะไรวะอะไรมนุษย์ต่างดาวมาผมเคยเห็นพูดอะ
กางเกงในจากต่างดาว
กางเกงในยากลางดาว
เกงในจากต่างดาวราคาห้าบาท
โคตร
ไอ ห้องลับห้องลับ
ลบระหว่างรอ
ห้องลับ เฮ้ยมาแล้ว โอ้อันยักหน้าเลยครับ ยื้อไว้ฟังยื้อไว้
กางเกงในจากต่างดาว
จิมกระป๋องจากต่างดาว
กางเกงในจากต่างดาว
หัวนมจากต่างดาว
ตอนนี้เราขาดเงินพันบาท